สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ เอฟ ซี สุขุสุคน เมื่อนี้กับวันที่ สามสิบ เดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมพาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิง งัวอยู่คอกหัวเฉาเยาเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เพิ่นเรียกร้องมาว่าจากเบิงมาสั่นครับผม นี่สามสาวครับ เปิดถึกตัวได้ครับเนาะเอ้าอีนั่นไปกินนมเขาให้ยังบัน เอาหรอ นะครับแม่ลูกคมหนึ่ง อันนะครับเนาะ ให้เบิ่งแต่แม่ลูกแม่บ้านคลิปนี้ว่าซั่น เอฟ ซี เรียกร้องมาเนาะครับเนาะ จัดให้คือเก่าเนี่ยครับตัวลูกครับ ตัวหันกับ เค เอฟ สามหนึ่งตัวนี้กับ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับเด้อ เค เอฟ สามหนึ่งหนังคอหนังทองมันที่ไหลเนาะครับเนาะนั่นนะครับ นะครับย่างเดือนที่สองครับเนี่ย ตัวลูกคน เอาหางง่ายที่นะครับผม ของ เค เอฟ เนาะครับเนาะ นั่นนะครับ นะ หนังย่นหนังย่อนดีครับผม ก็จะออกสไตล์นี้เนาะครับเนาะ เค เอฟ นี่ครับตัวลูกคน ครบอีกคมหนึ่ง อีกคมหนึ่งกับแม่นี่นะครับเนาะ เอฟ ซี เพิ่นเรียกร้องมาอยากเบิ่งนะครับเด้อ อันนี้น้ำสองหอมนี่ครับผม ลุก ลุกเด้อ ลุก อ้าวกี่ขันยังลุ้น เชื่องคือตัวนะครับเด้อน้องหัวเฉียวๆนะครับเนาะ นี่แหละครับตัวแม่เพิ่น ตัวของปลาเพิ่นจะลงไปก่อนนั่นตัวนั้นนะครับเด้อ อันนี้คอกหัวเฉียวๆครับผม เดินอืม นี่ครับแม่ลูกลูกแม่ เดี๋ยวเขาจะเย่า มีงัวโคมอยู่นะครับเนาะนี่แหละครับหนึ่งโคม แม่นี่ท้องครับ เอาละครับมาหากันละบัดครับหิวนมนะอยากนมว่ะ แม่ลูกของแท้ครับเนี่ย เขางามขาแล้วครับ นั่นนะครับกินนมละบัด เดิน ครับดึงนมแม่ละบัด แม่ลูกของแท้ว่าท่านครับ พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งอีกคมหนึ่งครับผม ยี่หลุนย่างน้ำเถเด้เนี่ยฮะ เฮ้ย เป็นเชียงครับเป็นมักย่างน้ำคนแม่น มาคอเคลียร์คน หลุน นี่ครับตระกูล เค เอฟ สามหนึ่งทีนี้นี่เลยครับผม ย่างน้ำเถเด่นหลุน อ๋อ เอ้ย นะครับแม่ เค เอฟ สามหนึ่ง สมไว้นะครับเนาะเงาหางไง นะครับ เค เอฟ สามหนึ่งที่ออกมาแล้วนี่นะครับผม เอาหางไงเนาะครับเนาะขอบคุณนะครับ
เพิ่นเบิ่งเจ้าล่ะไล่ลูกบ่
เออไล่ลูกจังน้อยนะ
เดี๋ยวเปล่า
นะครับมีอยู่สองคมนะครับผม ตระกูล เค เอฟ สามหนึ่งเนาะครับเนาะ
หวาน ลุกขึ้นลุกลุกขึ้น หวานหวานขึ้นแล้ว อันไหนอันนี้อ่ะ อันนี้เร็ว
นะครับแม่พัน
อันนี้อ่ะ
ท้องเลยนะครับเนาะ
ลุกขึ้น
แม่พันท้อง
ลุกขึ้น อันนี้อ่ะ
หาหกเดือนแล้วนะครับเนาะ
แล้วลุกขึ้นน่ะลุกขึ้นได้แล้วลุกขึ้นได้แล้ว ลุกขึ้นได้แล้ว ลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วลูกหวาน เอ้า ลุกขึ้น มันบ่ลุก
ยังลุกขึ้นเนี่ยขี้ข้านนะ
เออตีมันเลย
ขี้ข้านวะ
ตีอีก อย่าอย่าเหยียบ ไง ไป หวานลุกขึ้น
ข้าน ขี้ข้านลูกครับ
ลุกหนักหัวมัน
อีสาวหน่อยนะ
ลุกบ่ เดี๋ยวหนักหัวมันสิลุกข้าวเดียวละ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งมันสิลุกบ่ ลุกบ่ค่ะ
เอ้ย
นี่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  ลุกลุกจ้ะ นี่ ให้คนเบิ้งนะ
นะครับไปลูกกัน
ไปทาใช่ไหม
เออนะครับห้วยน้ำเอาหางคนที่หลายอย่างสี่นะครับนะ ตระกูลเคเอฟนะครับเนาะ หลุนโอ้ย
คนบอกหามีคนบอกบอกคนว่าเบิ้งใส่เกี่ยวหยายเนี่ย เขาค้าขายเบิด
นะครับตระกูลเคเอฟกันแนวนี้แหละครับผม หนังไหลนะครับเนาะเนื้อหนังไหล เงาหางเงี้ยตามสไตล์เคเอฟเลยครับผม นะครับเงาหางกัน
สีผ้าใช้คนหมูดี
เบิ้งใกล้ๆจังน้อยหวานครับแม่ลูกคมนี่ ซุ้มผมมาให้เบิ้งด้วยครับเนะ นั่นแหละครับ ไว้ครับนี่นะครับผม ดึงนมแม่อยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับฝากถึง เอฟ ซี ทางจังหวัดชัยภูมิเนาะครับเนาะอยากเบิ้ง คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้แหละครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ ถ้าอยากได้ เข้มๆแน่กันนี่นะครับชุดนี้นะครับเนาะ เค เอฟ สามหนึ่ง สมหุตตันไว้ ท้องสี่ห้าห้าหกเดือนครับผมวันซี่ครับ ห้าหกเดือนนะครับเนาะ นะครับ เมื่อสมไปแล้วที่มีเพิ่นกติแห่งเหี่ยวดีแล้วนี่แหละครับผม นะครับท้ายเป็นท้าย ท้ายเป็นท้ายนะครับ